พามาดูคอมตู้ปลาเครื่องนี้ครับผมจัดสเปคคอมตู้ปลาปี 2025 นะครับ เคสนี้ก็จะเป็นเคสรุ่นใหม่เลยนะผมจากทางซึนามิเบื้องต้นแอดป๊อกก็พามาประกอบแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าดูแล้วครับผมสนใจอยากสั่งประกอบคอมกับแอดป๊อกโดยใช้เคสนี้นะครับ ก็จัดไปเลยนะผมพร้อมปรับไฟ sync ไฟได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพามาดูรายละเอียดสเปคคอมตู้ปลาเครื่องนี้กันเลยครับ CPU ที่ใช้ก็เป็นตัว i5 14400F นะครับ ก็เป็นตัว เกือบจะใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ เพราะตัวใหม่ <coughs> ล่าสุดเนี่ยมันเป็นตัว Core Ultra นะครับ แต่ก็ ยังแบบงบมันยังแพงอยู่นะครับเมนบอร์ดก็ยังแพงก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจที่จะไปประกอบนะครับ ก็ดูเป็นตัวนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า CPU Intel ตั้งแต่ Gen 2 ขึ้นมานะผมยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การทำงานตัดต่อสตรีม ก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับ จับคู่กับเมนบอร์ด B760M A Wi-Fi DDR4 เครื่องนี้สามารถใส่แรมได้ 4 แถวใส่ M ได้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถรับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวอีกด้วย ส่วนแรมนะครับก็จะเป็นแรม 32 กิกนะครับ เกมไหนกินแรมมันหนักก็เอาอยู่สบายๆนะครับ ส่วนถ้าใครที่เปิดใช้งานหลายจอหลายหน้าต่างหลายโปรแกรมเนี่ยก็สามารถเปิดได้อย่างลื่นไหลโดยที่คอมไม่ค้างคอมไม่หน่วงเลย ส่วนการ์ดจอก็เป็นรุ่นยอดนิยมครับ RTX 4060 นะครับ ตัวนี้สามารถเล่นเกม Full HD ได้ลื่นแทบทุกเกมนะครับ หรือว่าจะเอาไปประมวลผลภาพประมวลผลวิดีโอ AI ก็ทำได้ดี ส่วนชุดระบายความร้อนนะครับ เราก็แถมให้นะครับ ก็เป็นตัว cooler นะครับ ก็จะระบายความร้อนได้เย็นกว่า sink ที่แถมมาเนี่ยประมาณ 10-15 องศาเลย แล้วก็ลูกค้านะครับก็สั่งเป็น Windows 11 แท้ด้วยนะครับตัวนี้ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเคสครับ เคสนี้ก็สามารถบอกอุณหภูมิ บอกการใช้งานของตัว CPU แล้วก็การ์ดจอได้นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิ หรือว่าเปอร์เซ็นต์การใช้งานเนี่ยทุกๆกี่วินะครับนี่ตัวนี้ก็ถือว่าเท่เลยทีเดียวนะครับ มีขีดบอกด้วยนะนี่ ในส่วนด้านหน้าเคสนะครับ ก็จะเป็นกระจกแบบนี้เลยนะครับ กระจกเนี่ยก็จะเป็น tempered glass นะครับนี่แบบนี้จะเป็นกระจกโค้งนะครับ ด้านบนก็จะ สีใสนะครับนี่สามารถ มองเห็นได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เป็นเคสอีกหนึ่งเคสที่สวยงามมากๆ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็มีครบเลยครับผม USB 3 ช่องเลยทีเดียว มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ นี่ภายในก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวเคสเนี่ยเขาก็จะแถมพัดลมให้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็สามารถปรับโหมดไฟได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับโหมดไฟให้เนาะ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน เอาเป็นสีขาวนี่แหละจะได้เห็นภายในสวยๆนะครับจะได้เห็นทั้งหมด เก็บสายไฟให้พร้อมใช้ มาดูในส่วนของพัดลมใกล้ๆนะครับ นี่พัดลมก็จะเป็น สีแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมสวยๆนะครับ แล้วก็มองด้านข้างเห็นไหมก็จะเป็น มีไฟเช่นกันนะครับ นี่เหมือนได้ว่าสวยงามครับผมในส่วนของเมนบอร์ดนะครับก็มี sink ระบายความร้อนตัวเฟสไฟ CPU นะครับทำให้เวลา CPU เนี่ยโหลดหนักๆภาคระบายความร้อนภาคจ่ายไฟเนี่ยก็ยังเย็นอยู่ตัวการ์ดจอครับผมนี่ RTX พร้อม backplate นะครับสวยงามมากๆในส่วนของ sink ระบายความร้อน CPU นะครับนี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเห็นเล็กๆน่ารักแบบนี้นะครับบอกเลยว่าระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมสั่งโน้ตบุ๊กกับ adpok นะครับก็ทักเพจทักไลน์มาเลยก็ได้นะครับผมลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้ส่งฟรีมีปลายทางออกใบกำกับภาษีออก e-tax ได้อยากได้งบอะไรใช้งานแบบไหนบอก adpok ได้เลยครับสำหรับวันนี้ adpok ขอตัวไปก่อนนะครับใครที่วางแผนประกอบคอมนะครับไม่รู้จะปรึกษาใครถ้ามาปรึกษาสอบถาม adpok ได้เลยนะครับ